สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูบ้านสไตล์โมเดิร์น สองห้องนอนสองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว แล้วก็มีโรงรถด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ช่างก็ได้ขึ้นโครงหลังคา แต่น่าจะยังไม่เสร็จครับ ก็เหลือตรงเฉลียงหน้าบ้าน วันนี้ไม่รู้ว่าช่างจะมาหรือเปล่า เพราะฝนเพิ่งจะหยุดตกไปเมื่อกี้นี่ ตกตั้งแต่เช้าเลยครับ ไม่รู้ว่าช่างจะมาเชื่อมได้หรือเปล่า เหล็กนี่ก็จัดเต็มเลยครับ ยังที แล้วก็ยังหนา เดี๋ยวขึ้นโครงมุงหลังคาเสร็จเรามาดูกันต่อครับ